เรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษโดยเฉพาะ ทุกคนที่เกิดมาตั้งแต่เล็กจนโต ถ้าไม่เป็นคนบ้าใบ้ไร้สติก็พอจะรู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าคงจะได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาไม่มากก็น้อย แต่คนเราส่วนมากรู้แล้วก็ไม่ปฏิบัติตาม ฝืนใจทำแต่สิ่งผิดๆนอกระบบแบบอย่างอันดีงามในทางศาสนา ทั้งนี้ก็เพราะความระเริงมัวเมาในความอยากไม่คำนึงถึงความดีความถูกต้อง ทำแต่สิ่งที่ถูกใจตัวเองเป็นใหญ่ แต่เมื่อเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นก็มักจะกล่าวหาเทวดาฟ้าดินเทวาอารักษ์ไม่ช่วยเหลือไม่ปกป้องคุ้มครอง ไม่ได้คิดถึงเหตุผลต้นปลาย ว่าความจริงแล้วตัวเองนั่นแหละเป็นต้นเหตุก่อกรรมทำเข็ญขึ้น อย่างเช่นเรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คนที่ยังลุ่มหลงทำกรรมชั่วให้กลับมาทำความดีกันต่อไป วันหนึ่งในเดือนเมษายนปี 2543 ตอนนั้นคุณเกษมเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางไปเยี่ยมญาติป่วยที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดอยุธยา เมื่อไปถึงเวลาประมาณเกือบเที่ยงก็เข้าไปเยี่ยมคนป่วย ที่เขาอยู่ชั้นล่างก็ทักทายปราศัยถามถึงอาการ แล้วก็เดินไปเยี่ยมคนป่วยอีกคนอยู่ห้องชั้นที่สอง พอขึ้นบันไดไปก็ได้ยินเสียงผู้คนคุยกันเสียงดังอยู่ที่ระเบียงข้างนอกห้องก็เข้าไปถามดูว่ามีเรื่องอะไร ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็บอกว่า มีคนขโมยเงินพระ ที่นอนอยู่ชั้นห้านะครับ คุณเกษมก็รีบเดินขึ้นไปบนชั้นห้า ก็ไปเห็นผู้คนนั่งล้อมรอบหลวงพ่อรูปหนึ่งอยู่ระเบียงข้างนอกห้อง ก็เข้าไปนมัสการถามท่านว่าข่าวว่ามีคนขโมยเงินหลวงพ่อไปเหรอครับ ใช่โยม มันขโมยเงินอาตมาตอน 5:30 นี่แหละ เงินเท่าไหร่ล่ะครับ 8,000 บาทไอ้โยม แล้วทำไมมันถึงขโมยได้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟัง ตอนเช้าเวลาประมาณ 9:30 นี่อาตมาก็ขึ้นไปเยี่ยมโยมซึ่งเป็นญาติสนิทเพราะป่วยพักอยู่ห้องพิเศษชั้นห้า ก็ไปดูอาการป่วยเพราะเขาผ่าตัดเนื่องจากเป็นโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ก็ให้น้ำเกลือมาแล้ว2 วันมีญาติพี่น้องเฝ้าอยู่ 2-3 คน เมื่อเห็นอาตมาก็เข้าไปในห้องก็บอกว่าจะขอเวลาไปตลาดในเมือง อาตมาก็นั่งเฝ้าถามอาการคนป่วยอยู่คนเดียว ตอนนั้นก็มีผู้ชายหนุ่มๆคนหนึ่ง เขาเข้ามาหา อาตมานะ แล้วก็มาทักทายปราศัยด้วยกิริยาการเรียบร้อย เหมือนกับคนดีมีสกุลทั้งหลาย อาตมาก็ถามว่าโยมอยู่ที่ไหนอ่ะ เขาก็บอกว่าบ้านอยู่ในเมือง อยุธยานี่แหละ ก็ถามต่อไปว่ามีธุระอะไรเหรอ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าที่เข้ามาหาหลวงพ่อนี่ก็เพื่อจะมานิมนต์หลวงพ่อไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านในตอนบ่ายนี้ และอีกอย่างอยากจะนิมนต์หลวงพ่อให้ไปเร็วๆหน่อยเพราะว่าต้องการให้หลวงพ่อไปจัดแจงตกแต่งสถานที่ทำบุญแล้วก็ทำน้ำพระพุทธมนต์เป็นพิเศษ เนื่องจากมีญาติโยมคอยท่านแล้วก็อยากจะพบท่านก็มาก เวลานั้นก็จวนจะถึงเพลนะคือเวลา 11 นาฬิกา ผู้ชายคนนั้นก็บอกอาตมาว่ากระผมจะไปซื้ออาหารมาถวายเพลนะครับขอให้รอสักครู่ อาตมาก็นั่งรอสักครู่ก็เห็นผู้ชายคนนั้นกลับมาพร้อมกับหิ้วถุงอาหาร มีข้าวผัดมาถุงหนึ่งราดหน้าถุงหนึ่ง แล้วก็น้ำกระป๋องอีกกระป๋อง พอมาถึงก็จัดแจงให้อาตมาฉันเพลจนอิ่มแล้ว พอนั่งสักครู่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าจะขอนิมนต์ท่านไปในเวลานี้ แต่ก่อนจะไปขอให้ท่านเข้าห้องน้ำทำกิจธุระซะก่อนเพราะว่าที่บ้านนะผู้คนเยอะ ไม่เหมาะกับการเข้าห้องน้ำ ผู้ชายคนนั้นก็บอกอย่างนี้อาตมาก็ไปเข้าห้องน้ำ ก่อนเข้าไปก็เอาย่ามมาวางไว้ข้างๆคนป่วยซึ่งกำลังให้น้ำเกลือเขาอ่อนเพลีย เขาก็จะหลับไม่หลับแล เสร็จแล้วอาตมาก็เข้ามาในห้องน้ำราวๆสัก3 นาที พอออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เห็นผู้ชายคนที่ว่านี่ก็นึกว่าเขาไปธุระสักครู่จะกลับ ก็รออยู่ตั้งนานก็เงียบก็นึกแปลกใจก็เลยคว้าเอาย่ามขึ้นมา เอายาหม่องน้ำขึ้นมาทาแล้วก็ดมแก้หวัดแล้วก็ดูที่กระเป๋าข้าง ย่ามด้านในที่รูดซิปเอาไว้ ปรากฏว่าซิปถูกรูดออก แล้วก็ ธนบัตรมัดหนึ่งหายไปก็จำนวน 8,000 บาท ก็เลยรู้ว่าถูกเขา หลอกลวง เข้าใจว่าเขาเป็นคนดีใจบุญสุนทานไม่คิดว่าเขาจะคดโกงหลอกลวงอย่างนี้ คนสมัยนี้ไม่กลัวบาปกลัวกรรมนะแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามันก็ต้มตุ๋นได้ แต่ช่างมันเถอะมันอยากได้ก็ให้มันเอาไป ให้หมดกรรมหมดเวรกันสักทีแต่มันคงจะเป็นกงกรรมกงเกวียนนะโยม อ่ะแล้วกงกรรมกงเกวียนอะไรล่ะหลวงพ่อ ก็กรรมตามสนองอะโยม กรรมอะไรล่ะครับ กรรมที่อาตมาเคยก่อเอาไว้สิ <laughs> หลวงพ่อเคยก่อกรรมอะไรได้ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ถ้าอยากจะฟังก็จะเล่าให้ฟังว่าสมัยเมื่ออาตมายังเป็นหนุ่มยังไม่ได้บวช ก็เคยไปเที่ยวหางานทำที่กรุงเทพ ไปติดต่อเพื่อนที่เคยไปทำงานอยู่ก่อนแล้วหลายคนช่วยหาให้ ในที่สุดก็ได้งานทำก็คือขับรถ3 ล้อเครื่อง ก็เช่าจากเฒ่าแก่เป็นรายเดือน ได้รับจ้างขับหาเงินทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้ขาด คืนวันไหนเกิดฝนตกก็หยุดพักบางวันก็ได้300-400 บาท เมื่อหักรายเดือนจากเฒ่าแก่แล้วก็ส่งไปให้พ่อแม่ทั้งบ้านบ้าง วันหนึ่งตอนกลางคืนก็ขับรถไปตามท้องถนนแถวแถวนางเลิง ไปวิ่งหาผู้โดยสาร ก็ไปเจอพระภิกษุรูปหนึ่งกับเด็กยืนกวักมืออยู่ข้างถนน ก็ จอดเข้าไปถามว่าจะไปที่ไหน พระภิกษุรูปนั้นก็บอกว่าจะไปโรงพยาบาลสงฆ์ อาตมาก็นิมนต์ท่านขึ้นรถพร้อมกับเด็กแล้วก็บึ่งออกไปทันที เพื่อไปส่งถึงโรงพยาบาลแล้วตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มเศษๆท่านคงจะไปเยี่ยมพระอาพาธในโรงพยาบาลนั่นแหละ พอท่านลงจากรถพร้อมกับเด็กก็ได้ถามว่าเอาเท่าไหร่ อาตมาก็บอกว่าเอา20 บาทเพราะสมัยนั้นข้าวของยังไม่แพงค่าน้ำมันก็ยังไม่แพงเหมือนสมัยนี้ ท่านก็บอกให้เด็กเอาเงินส่งให้ ก็ยื่นธนบัตรใบละ100ใบละ100 บาทมาให้ ตอนนั้นอาตมาชักจะเมาเหล้าเนี่ยเห็นใบแดงๆก็นึกทรยศลืมนึกถึงบาปบุญคุณโทษ ก็รีบรับเอามา แล้วก็ สตาร์ทรถบึ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาเลยไม่มีการทอนให้เลย นึกว่าตัวเองฉลาดโกงได้แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็นึกอย่างเดียวว่า เราทำได้ดีก็เพราะพระคงจะตามมาจับกุมเราไม่ได้แน่ๆขับรถรับจ้างทำมาหากินในกรุงเทพได้2 เดือนก็กลับบ้าน เลิกอาชีพนี้ไปทำไร่ทำนาดีกว่า ต่อมาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งบ้านเดียวกันก็มีลูกด้วยกัน2 คน ผู้ชายคนผู้หญิงคน พอลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็แต่งงานกันทั้ง2 คนแล้วก็แยกย้ายกันไปเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ต่อมา ภรรยาของอาตมาเนี่ยแม่บ้านเนี่ยนะก็ป่วยเสียชีวิตลง อาตมาก็รู้สึกว้าเหว ก็เลยออกบวชได้20 พรรษานี้แล้วโยม เสร็จแล้วปีนี้โยมน้องชายเนี่ยป่วยถูกผ่าตัด ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยียน แล้วก็ถูกกรรมแต่ก่อนตามสนอง คืออาตมาถูกขโมยเงินไป 8,000 บาทเนี่ย แต่แปลกนะก่อนที่จะมาเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลคืนนึงเนี่ย อาตมาฝันย้อนอดีตไปถึงครั้งที่เคยไปขับรถสามล้อเครื่องอยู่ที่กรุงเทพ ไปรับพระภิกษุขึ้นรถกับเด็กพาไปโรงพยาบาล ท่าน ให้เด็กเอาธนบัตรใบละ100 บาทให้ อาตมาก็สตาร์ทรถบึ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาเลย ในฝันนั้นยังเห็นท่านยืนก้มหน้าอยู่ คงจะปลงอนิจจังว่าโลกนี้ไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลไปได้จริงๆเป็นกรรมสนองจริงๆ เงินค่ารถ20 บาท ซึ่งพระภิกษุรูปนั้นบอกให้เด็กเอาใบละ100ให้เนี่ย อาตมาแทนที่จะทอน80 บาทก็คิดโกงเขา บาปกรรมก็ตามสนอง เงิน80 บาทเพิ่มเป็น 8,000 กรรมเนาะกรรมนำสนองให้เห็นในชาตินี้ อาตมาก็คือโยมที่คดโกงหลอกลวงกับพระในครั้งนั้น แต่บาปกรรมมันตามมา เป็นโยมมาหลอกลวงคดโกงอาตมาที่เป็นพระเหมือนกันมันสมดุลกันแล้ว ขอให้สิ้นเวรสิ้นกรรมกันไปเสียทีเถอะ ครับ นี่ก็คือผลกรรมชั่วที่ตามสนองให้เห็นในปัจจุบันทันตา ท่านสาธุชนทั้งหลายที่เคารพรัก พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ว่าทุกคนที่เกิดมาต้องมีกรรมเป็นของตัว ใครก่อกรรมทำอะไรไว้ย่อมได้รับผลของเวรของกรรม ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงหันมาทำแต่กรรมดีแล้วก็ละเว้นกรรมชั่วเถอะครับใช้ธรรมะเป็นโอสถลดส่วนเกินทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกทำลายลง ในความอหังการเป็นที่สุด พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่ามนุษย์และสัตว์ในโลกนี้เป็นพี่น้องกัน เมื่อตายแล้วก็เสวยวิบากกรรมเท่านั้นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระเนี่ย คุณสงกรานต์เล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระคุณเจ้าอาจารย์สมชาย วัย39 ปีซึ่งเล่าให้คุณสงกรานต์ฟัง ว่าตัวของท่านเองเป็นคนเกเรมาตั้งแต่เด็กเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับท่านจะหาเรื่องชกต่อยไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ท่านไม่เลือก จนไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมกับท่านพอโตเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนยิ่งพอควาย ไปเที่ยวที่ไหนพอเหล้าเข้าปาก เมาพอกลุ่มๆก็มักจะหาเรื่องกับคนอื่นเป็นประจำเรียกว่าต้องให้เลือดตกยางออกซะก่อนเลือดบ้าถึงจะเพลาหายลงระดับหนึ่ง ท่านกล่าวว่าที่ท่านเป็นคนเลือดร้อนเช่นนี้ก็เพราะกรรมพันธุ์ได้รับการถ่ายทอดสายเลือดจากโยมพ่อนั่นเอง ซึ่งโยมพ่อสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นนักเลงตัวยงขึ้นชื่อลือชาในหมู่บ้านแล้วก็ละแวกนั้น เพื่อนฝูงเกรงขามให้ความนับถือแต่พ่อก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถโดนไม้รวกปลายแหลมทิ่มเข้าทางทวาร ใครเป็นคนลงมือฆ่าพ่อโดยวิธีนี้ท่านไม่รู้ ที่พ่อต้องตายอย่างทุเรศเช่นนี้ก็เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนมีวิชาอาคมอยู่ยงคงกระพัน ปืนยิงไม่ออกมีดแทงไม่เข้า พูดตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าหนังเหนียว มีวิธีเดียวที่จะฆ่าให้ตายได้ต้องใช้ไม้รวกแหลมแทงทางทวารเข้าไป รับรองไม่มีเหลือตายทุกรายต่อให้หนังเหนียวแค่ไหนก็ตามเจอลูกนี่เป็นตายสถานเดียว เหมือนกับที่พ่อของท่านตาย เมื่อโยมพ่อเป็นอย่างนี้มันก็เลยถ่ายทอดสายเลือดมาให้ท่านเหมือนกันเปียบ แม้ว่าวิชาคาถาอาคมจะไม่แก่กล้าเท่ากับโยมพ่อ แต่นิสัยของท่านก็มุทะลุดุดันเอาแต่ใจตัวเองคนอื่นพูดไม่ค่อยเชื่อแม้แต่โยมแม่ท่านก็ไม่เชื่อ ก่อนที่โยมพ่อจะเสียชีวิตท่านมีเมียไม่ต่ำกว่า10 คนไข่เรี่ยไข่ราดมีลูกเต้าเต็มไปหมด และตัวของท่านเองก็เหมือนกันก่อนที่จะมาบวชพระก็มีเมียนับคร่าวๆก็ไม่ต่ำกว่า10 คนจะน้อยหรือมากกว่าโยมพ่อก็ไม่รู้ สมัยเป็นวัยรุ่นและวัยกลางคนนึกสนุกอยู่อย่างเดียวเที่ยวไปทั่ว เห็นผู้หญิงคนไหนสวยเป็นไม่ได้ตามตื้อตามจีบแม้จะมีขวากหนามและอุปสรรคขวางกั้นก็ไม่หวั่น บางครั้งเจอนักเลงเจ้าถิ่นรุมอัดสงอมพระรามคางเหลืองต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มเป็นเดือนๆเพราะว่าไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันบางครั้งก็โดนนักเลงเจ้าถิ่นเอาปืนไล่ยิงต้องหนีกระเซาะกระเซิงแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็มี เมียของท่านมีทั้งเป็นโสดและแม่ม่ายคละกันไปบางรายก็มีลูกบางคนก็ไม่มีลูก อยู่กินกันเป็นปีๆแล้วก็ทิ้งไปก็หาผู้หญิงคนใหม่เพราะความเจ้าชู้ของท่านเอง ซึ่งท่านยอมรับความจริงอย่างลูกผู้ชายกับอดีตที่ผ่านมา ท่านจะไม่ให้เมียแต่ละคนมาพบกันเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นมีหวังบ้านถล่มแน่ ก็เลยต้องให้ต่างคนต่างอยู่ห่างๆกันเอาไว้ เรื่องอย่างนี้มันเหมือนไฟประไลกันทีเดียวขืนไปล้อเล่นเมื่อไหร่ท่านเองน่าจะตายเอา ครั้นพออายุมากขึ้นความอิ่มตัวในกิเลสก็เริ่มจะเบาบางลงระดับหนึ่ง อีกทั้งลูกๆก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบในชีวิตสามารถที่จะเลี้ยงแม่ของพวกเขาได้ ท่านก็เลยคิดอยากจะละทางโลกหันหน้าเข้าหาสัจธรรมเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้น ก็เลยบอกลูกเมียคนล่าสุดว่าจะครองผ้าเหลืองออกบวชพระ ซึ่งไม่มีใครคัดค้านปฏิเสธสุดท้ายก็ตัดสินใจบวชพระ ท่านบอกว่าสมัยก่อนจะบวชพระนั้นผู้ที่บวชพระจะต้องไปอยู่ที่วัด เพื่ออ่านหนังสือสวดมนต์7ตำนานให้คล่อง ระหว่างที่อยู่วัดท่องหนังสือสวดมนต์นี้จะต้องกินอยู่ที่วัด แล้วก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกับเป็นพระเพื่อจะได้จดจำนำเอาชีวิตก่อนบวชพระไปใช้เมื่อได้บวชพระแล้ว และท่านเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดซึ่งเป็นกรอบอันเข้มงวดที่ทางวัดเขาวางกฎเอาไว้ ตื่นแต่เช้าก็ทำกิจวัตรของตัวเอง เดินตามหลวงพี่ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านมาถึงวัดก็จัดเตรียม หาอาหารที่บิณฑบาตมาได้ใส่ภาชนะ เมื่อมีสีกามาทำบุญ คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยประเคน ถวายอาหารให้กับบรรดาพระฉัน ถ้ามีญาติโยมทำอยู่ก็จะเบาแรงหน่อยเวลาดังกล่าวนี้ก็ไปท่องสวดมนต์ในโบสถ์หรือว่าตามสถานที่เงียบๆหลังจากพระและสามเณรฉันอาหารแล้วพวกท่านก็จะคอยกินอาหารเหล่านั้นทีหลัง ส่วนอาหารมื้อเพลนั้นจะแบ่งอาหารตอนเช้าเก็บเอาไว้ฉัน เพราะเมื่อฉันเพลไม่ค่อยจะมีชาวบ้านมาถวายภัตตาหารเพราะคงจะไม่ว่างจากภารกิจ ทีนี้พระในวัดต้องช่วยเหลือตัวเองถ้าวันไหนไม่มีอาหารก็จะเป็นหน้าที่ ของพวกท่านนี่แหละเป็นคนจัดหาอาหารมาให้พระฉันเพล พระคุณเจ้าอาจารย์สมชายนี่วัย39ปี ท่านบอกว่ามื้อเย็นพระจะไม่ฉันอาหารจะมีแต่พวก ท่านเท่านั้นแหละตอนนั้นที่อยู่วัดเนี่ยนะจะกินอาหารเย็นกันบางวันที่วัดมันมีอาหารเหลือพอที่จะมีกินมื้อเย็น บางวันอาหารไม่มีเหลือก็ต้องเข้าไปเอาอาหารที่บ้านมากินหรือว่าจะแยกย้ายกันไปกินที่บ้านใครบ้านมัน จากนั้นก็ค่อยกลับมานอนที่วัดประกอบกิจทางศาสนาต่อจนครบวันบวชพระ ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมนุษย์ปุถุชนที่ยังมีกิเลสอยู่ มีสีกาหน้าแฉล่มมาทำบุญที่วัดจะพูดจาเกี้ยวพาราสีจีบหล่อนทีเล่นทีจริง ทำเอาสาวเจ้าหน้าแดงอายม้วนเป็นลูกตำลึงเลย แต่ท่านเองก็ยังมีแม่ม่ายยิ้มให้เหมือนกัน ทำเอากิเลสตัณหากลับมาในบางครั้ง จะไม่ให้สนใจได้ยังไงกันแล้วแม่ม่ายคนนี้หุ่นอาร่าอารามผิวขาวสวย มีแล้วจะอดใจได้ แต่ทำอะไรในวัดข้ามหน้าข้ามตาพระศาสนาไม่ได้ก็ได้แต่เก็บกิเลสตัณหาเอาไว้ในใจ ก็ถือคติไว้ว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเมื่อสึกจากพระแล้วก็เสร็จแน่ไม่เหลือเอาไว้ทำอย่างอื่นแน่ ก่อนที่บวชพระ ตอนที่อยู่วัดท่องสวดมนต์7ตำนานก็มักจะมีมารมาผจญอยู่เรื่อย เดี๋ยวมีหญิงมาล่อใจเดี๋ยวก็มีไอ้โน่นไอ้นี่ให้เห็นเป็นประจำจนใจเกือบแตกคิดจะเลิกบวชพระเหมือนกัน ดีที่มีหลวงพี่คอยเตือนสติกระซิบบอกอยู่เสมอๆถึงทำใจได้ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่ได้บวชพระมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ เนื่องจากสีกาหญิงนี่จะว่าไปแล้ว คอยเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้บวชพระ ถ้าจะบวชพระก็จะต้องตัดใจเรื่องทางโลกเสียถ้าตัดไม่ได้ก็อย่ามาบวชพระเลย ท่านบอกว่าอยู่วัดท่องบทสวดมนต์ในหนังสือ7ตำนานกระทั่งจนถึงวันบวชพระ ห่มผ้าเหลืองครองจีวรถือศีล227ข้อ ตอนเช้าตรู่ท่านกับพระรูปอื่นจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตซึ่งเป็นกิจวัตรของพระทุกรูปที่จะต้องปฏิบัติ ช่วงเย็นก็จะทำวัดในโบสถ์ส่วนกลางวันก็จะท่องสวดมนต์แล้วก็เรียนหนังสือหรือไม่ก็จะนอนงีบพักผ่อน ท่านบอก คุณสงกรานต์บอกว่าบวชพระได้หลายวันมีความรู้สึกสบายใจไม่ครุ่นคิดกับทางโลกจะว่าไปแล้วก็เหมือนอยู่กันคนละโลกแท้ๆสำหรับสีกาและลูกๆนั้นจะมาถวายภัตตาหารเช้าและเพลเกือบทุกวัน ท่านก็จะให้ศีลให้พรตามประเพณี ต่อมาทางวัดจัดงานประจำปีขึ้น3วัน3คืนมีมหรสพสมโภชตลอดคืนแล้วก็มีการละเล่นต่างๆหลายชนิด มีผู้คนทั้งในหมู่บ้านแล้วก็ที่อื่นพากันมาเข้าชมงานอย่างล้นหลามทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่คนแก่ทำเอาวัดมีชีวิตชีวาขึ้น ท่านเล่าบอกว่าคืนสุดท้ายผู้คนจากต่างถิ่นหลั่งไหลมาเที่ยวงานประจำปีที่ทางวัดจัดขึ้นแทบจะไม่มีที่เดิน แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งวิ่งพรวดพราดขึ้นไปบนกุฏิที่ท่านพัก เสียงร้องเอะอะโวยวายดังลั่นแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ก่อนที่คนกลุ่มนี้จะพากันวิ่งลงจากกุฏิหายลับไปเสียงปืนดังสนั่นไล่หลังไปก็ตาม แต่เสียงของมหรสพเนี่ยดังกลบเสียงปืน ก็เลยทำให้ผู้ที่มาเที่ยวงานไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ท่านบอกว่าเวลาผ่านไปท่านรู้สึกชาที่บริเวณท้องเอามือคลำมีเลือดไหลออกมาถึงได้รู้ว่าคงจะโดนลูกหลงที่กลุ่มชายฉกรรจ์วิ่งไล่กันขึ้นมาบนกุฏิในยิงใส่กัน แต่ว่าลูกกระสุนปืนพลาดกลับมาโดนท่าน ยังดีที่ว่าในห้องมีพระอีกรูปหนึ่งอยู่ด้วยกัน เห็นว่าท่านถูกยิงก็เลยรีบไปบอกหลวงพ่อให้ทราบ หลวงพ่อกับชาวบ้าน ก็รีบนำท่านส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด ระหว่างที่เดินทางมันช่างเจ็บปวดมากต้องกัดฟันไปตลอดทางเลือดที่คัดไว้ยังไหลออกมาตลอด ระยะทางจากวัดไปโรงพยาบาลห่างกันเกือบ60 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางค่อนวันถึงโรงพยาบาล จากนั้นพระคุณเจ้าก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยคงจะสลบไปเพราะทนความเจ็บปวดจากบาดแผลไม่ไหว พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานพอสมควรก็กลับวัดมาจำพรรษาเหมือนเดิม แต่อาการบาดแผลที่เย็บเอาไว้นั้นยังระบมแล้วก็ปวดอยู่ นอนรักษาตัวอยู่ที่วัดจมปลักกับบาดแผลที่ถูกลูกหลงยิงกันของคนกลุ่มนั้นนานเป็นเดือนๆอาการเจ็บก็ค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติ แต่ละวันมีสีกาและลูกตลอดจนญาติโยมแวะมาเยี่ยมไข้ตลอดก็ได้รับความอบอุ่นดี ครั้นหายป่วยแล้วพระคุณเจ้าจึงได้ตัดสินใจลาเจ้าอาวาสออกเดินธุดงค์ แล้วก็ใช้เวลาเดินธุดงค์นานพอประมาณจึงได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่วัดบ้านเกิด พระคุณเจ้าเล่าว่าตลอดเวลาที่บวชพระก็นึกว่าจะสบายกายสบายใจที่ไหนได้ต้องมารับเคราะห์รับกรรมนึกว่าจะหมดเวรกรรมไปแล้ว สู้อุทิศตัวเองออกบวชพระสละกายและใจให้กับพระพุทธศาสนา มารและเวรกรรมยังตามไม่ละเว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าเลยหนอ นั่นเป็นคำปรารภตัดพ้อของท่าน ครับเวรกรรมนั้นไม่มีละเว้นผู้ใดทั้งนั้นละครับไม่ว่าคนคนนั้นจะมีฐานะความแตกต่างกันอย่างไรก็หนีเวรกรรมไม่พ้นถึงขนาดว่าจะละสังขารสิ้นลมหายใจไปแล้วก็ตามก็ยังต้องไปชดใช้หนี้เวรกรรมยังภพหน้า เพราะฉะนั้นให้ยึดสุภาษิตโบราณเอาไว้ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงกับคำคำนี้ว่า ทำดีจักได้ดีทั้งชาติภพนี้และภพหน้าครับ